เอ้ยเปิดหมดเลย
เอ้ย นี่เหรอตุ๊กตา กูนึกว่าตุ๊กตาแบบตุ๊กตาเด็ก ก่อนจะเริ่มคลิปหากช่องผมมีผู้ติดตาม 500 ซับ ผมจะสุ่มผู้โชคดี 3 คน รางวัลคือบัตร Roblox 300 บาท กติกาอยู่โพสต์หน้าช่อง เข้ามาร่วมกิจกรรมกันเยอะๆนะครับ sub ไวเกินไป โอ้โห
นายทำไรอ่ะ พี่ตุ๊กตา
เอ้ยภาพก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย
เดี๋ยวตุ๊กตาที่พี่ชอบพี่สัน
ทำไมขามึงยาวขึ้นวะ
ยังไงวะพี่
เอ้ย
<laughs> มันเป็นยังไงวะ
กูว่าตอนแรกมึงตัวเล็กกว่านี้ สั้นกว่านี้ แขนสั้นกว่านี้ แล้วทำไมมันยาวขึ้นอ่ะ เอ้ยแล้วคอมึงยืดออกมาด้วยนะบี <laughs> ให้ทำอะไรอ่ะอ๋อเปิดได้ อ๋อมีไฟ เอ้า คือมันไม่มีอะไรเปลี่ยนใช่ไหม กูคิดไปเอง
นี่มันคือให้เราทำอะไร
ขโมยของเหรอ เหมือนให้ขโมยของเลย ใช
ผู้ของเล่ยอุ้ย
วิวิวิ
ทำอะไรพี่ทำอะไรอ่ะ
ใครอ่ะ นั่นใครอ่ะ มันมีอยู่แล้วใช่ไหมตอนแรกอ่ะ
มีแล้วมั้งแต่ตอนนั้นไม่ได้หาทางนี้ไม่ใช่เหรอ
ไม่ให้เราขโมยตังค์
โอเคพี่ไอ้แดงๆอ่ะมันยังไม่มี
เราอุ้ยหุ้ย
อุ๊
หุ้ย เฮ้ยกูเฮ้ยกูเฮ้ยอะไรเฮ้ย อะไรเฮีย
Don't turn you back มันบอกว่าห้ามหันหลังเหรอ
โอ้ ก็ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว กูไม่หันหลังอ่ะไอ้เหี้ยหลังกูติดกำแพงไอ้เหี้ย
ไม่เรามาขโมยของใน บ้านหลังเนี้ยเนี่ยนะ แล้วสิ่งที่เราต้องขโมยคืออะไร
โอ้โหชิตูกูโคตรสูงเลยอะ
ตุ๊กตา
ตูกู
เฮ้ยตัวผมมันแค่นี้เองเหรอ โอ้
อะไรข้างหลังกูวะ
เดี๋ยวแจพี่ตันเอาแล้วทำไมผมถือกงจักรผมวะพี่เอา
เอ้า ฮะ เอ้ากูถือเอ้า ไอ้บี้ มึงถอดออกมาได้ด้วยเหรอ เอ้าเออไอ้เหี้ยแล้ว ทำไมกูถือสร้อยอ่ะ
เอา เอาเอาแล้ว
เอ็นแต่กระจกโคตรมั่วเลยอะ มันให้เปิดเอาไว้ โอ้ปากมันให้อุ้ย
วางลังตีกำแพงก่อน
กูแอบในตู้เย็นได้ไหม ต้มแล้วของมันเนี่ย
ต้มทุ่งทุ่งทุ่งแสงว่าอะไรเปล่า มันเป็นเดินวนนี่หว่า
ฮะ เมื่อกี้มันยืนอยู่ตรงนั้นอยู่แล้วปะ
อยู่นั้นอยู่แล้ว
หรือมันเพิ่งมากูแยกไม่ออกระหว่างเสียงข้างนอกกับข้างในเอ้าแล้วไอ้ตัวแดงนั้นมันหายไปแล้ว ยังมันจะหลอกเราเปล่าวะ
ด้านหลังพี่ผมเอง
ก็มีแต่ไอ้เหลี่ยมไอ้เหี้ยอุ้ยไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ตกใจหมดเลย
อุ้ยเหี้ย ออกไหนล่ะ แพง
มาทำไม จะเบียดกู อุ้ย
เดี๋ยวตอนนี้หลังอ่ะ
อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มาจริงมันมาจริงพี่พี่ผมอยู่ด้วยพี่
อะไรอะ หวานไม่ออก อีตัง
เฮ้ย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 จิกเลย
ตังกูอุ้ยไอบีไอบีเฮียบังกู
เออเอล็อกล็อกเกอร์มันเปิดได้ปะ
เก็บไม่ได้
<laughs> ขาดอีกหมื่นเดียวพี่เราก็จะผ่าน
แต่เพื่อคุณเจนะ
โอ้ชั้นใต้ดินพี่
เฮ้ยไอ้เหี้ย
ด้านหลังด้านหลังด้านหลังชั้นใต้ดินเลยพี่ กล้าลงไปไหม
เปิดยังไงเธอ
เปิดนี่ปุ่มเปิดอยู่
อุ้ยแต่ขวดไวน์นี่เก็บได้นี่ เปิดไฟดิ ที่ไฟแทบไม่ช่วยเลยเหมือน
พี่มันโอ้แล้วก็หันไปตรงพี่แม่งโคตรแสบตาอะ
<laughs>
บอกแล้วพี่ตัวขาวอะพี่
อะไรเนี่ย
ทำไมมีดำๆเหมือนมือวะพี่
แผ่นผังบ้านเฮ้ยมันคือคนนี่
พี่เห็นปะ แล้วลงมาทำไม
นั่นดิต้องมาทำไมวะ <laughs> คำพาแม่มึง
เจอกันเจอกันพี่คือด้านบนแหละเจอกัน
บี
โอ้ยเกือบบัก
และนี่มันมีอยู่แล้วเหรอตัวเนี้ยอย่าไล่พวกกูนะ
เอ้า มาช้าเหรอเนี่ยมันไม่มีหรอตอนแรกมันมาช้าเกินเหรอพี่
เพีย ผีโลดช้า
อุ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย
อันนี้คือปุ่มปิดอะเนี่ย ไอพี่
แม่งอย่าหลอกกูอย่างนั้นอีกนะ หัวใจจะวาย โอ้พี่คนนี้ได้เลยพี่ผมว่าใช่ได้เลย
โชป้าไปท่าเดียวกันเดะเลยไหนกูกลับไปดูท่าเหมือนกัน
ระวังเหยี่ยวมันพุ่งใส่หน้าเมื่อกี้โอ้ย
อุ้ยไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ได้ตกใจหมดเลยเหี้ยอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยสิ่งที่เรามีไอ้บีแล้วกูโดนประตูสองอันนี้ประกบไปสัตว์เฮ้ย
เมื่อกี้พี่ทำอะไรอะทำไมเป็นงั้นอะ
กูไม่ได้ทำอะไร
เอาเลย
เอ้าไอพี่ชิบหายแล้วเฮ้ยเขามาเทียบรูปให้เลยอ่ะเราจะได้ไม่ต้องไปเดินดูไกลไอ้เหี้ย
มาเทปไงเลย
แล้วมันมีของ
เฮ้ยตู้เซฟ
ต้องเก็บใกล้มันด้วยอะไรอ่ะอ่านไม่ออกเคยแปลซับไว้ให้
ตู้เซฟทำอะไรได้อะอุ้ยตังค์เป็นแบงค์เลย
เจ ตู้เซฟก็ต้องมีรหัสดิ
นี่ไงเราครบ30,000แล้วพี่
โว้โว้
เจ๊ เจ๊ เนี่ยตรงที่ผมทำให้ผมแรงระเบิดไอ้เหี้ยนี่ไง
เก็บได้ปะ ว่ารอบเนี่ย อุ้ยไอ้เหี้ยตัวเหี้ยเลยนะ อ๋อ
กู double ไอ้เหี้ยเอ้ย
<laughs> ทำไมมันเล่นอย่างงี้วะ
เจ๊ยังอยู่เปล่า ไม่อยู่อ่ะคนที่แอบลอง
อุ้ยไอ้เหี้ยแต่ได้ตกใจหมดเลยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยโอ้ได้ตังค์ครบแล้ว
อะไรกู แค่มาเอาตังค์เฉยๆปล่อยแต่โกไปเถอะ
อุ้ยไอ้เหี้ยแต่ได้ตกใจหมดเลย
อุ้ย เหี้ย
แล้วคุณเจอุ้ย
อุ้ย
เฮ้ย ทำไมมึงชอบทำอย่างงี้วะกูไม่เข้าใจแล้วคุณเจจะหาจากไหน นี่มีสร้อยตรงนี้ด้วย กูไม่ตกใจเว้ย รู้นะว่านี่คือทางต้นที่เรามาแล้วนี่จะเป็นตู้เซฟเนี่ยก็มันชี้ไปทางตู้เซฟเนี่ย
เซฟรูม ใช่เออมันบอกว่าตรงนั้นไม่ใช่เซฟเซฟเออ
แล้วรหัสล่ะ
เดินเปิดได้แล้ววะ พี่ลองเปิดยัง หึ
โอ้
พี่เห็นได้ไง
ไม่รู้กูเห็นปุ่มนี้ กูนึกว่ากดไม่ได้
ทางแค่นี้ทุกเกมโดนเล่นเริ่มเล่นตลอดอะทำเนี่ย
คนหลอดไฟแตกนี่
หรือเกมนี้จะ หรือเกมนี้ไม่โดนแน่เลย
แม่ข่าวมงกุฎ
หมดไหมครับ
อุ้ยเฮ้ย มันคันมาแล้วเหรอ
นี่พี่ซัน
กูจะเดินมาชิบหายแล้วบีทางตัน ไอ้บีทางตัน มันอยู่ไหนอะ
ทำไมเสียงมันไกลวะ
โอ้ มาเดินไป pattern เหรอ
ไม่รู้ไม่รู้พี่อยู่ไหนพี่ซัน
เฮ้ยมันเดินวนอยู่อย่างเงี้ย เดี๋ยวมาเลยบี
พี่อยู่ไหนพี่
อยู่ตรงทางออก
ไม่ใช่แล้วพี่มันตามผมมา เออทางตัน
<laughs> ใช่ปะเนี่ยผุดมาจากหลุมปะเนี่ยใช่ แล้วคุณเจอะ กูว่าคุณเจอยู่ข้างใน แล้วตัวเราวิ่งไม่ได้ โอ้ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วบี
พี่ซัน เดี๋ยวว่ามันคลานออกมาได้นะพี่ผมรอให้อยู่พี่
บีบีมันจูบตูดมึงเลยเฮีย <laughs> เฮ้ยแล้วตัวเราเดินโคตรช้าน่ะ ไอ้บีไอ้ไก่สลายไอ้สัตว์โคตรเฮียเลยยังไม่เจอกุญแจเลย
เออ
หรือกูเดินไม่ทั่ววะเฮ้ย กูเจอบันได
โอ้พี่ผมโดนพี่สแปมคิวพี่ช่วยผมก่อน
<laughs> เอากูออกหนีมึงมาแล้ว
พี่ซันพี่ไปทางไหนวะ
<laughs> กูไม่รู้กูออกหนีมึงมาแล้วตอนเนี้ยอ่ะจบแล้วอ่ะ
อ่ะจบแล้วเหรอ
<laughs> เอาจบงี้เหรอจบแล้ว
เข้าพี่
จบแล้วคลิปผีบอกเลยคนดูจะได้ดูไอ้แมปในอีก4รอบอ่ะเพราะมันมี4อันน่ะ <laughs> ทำคลิปง่ายดี <laughs> จะได้ไม่ต้องไปหาเยอะให้ดูสิมันเลยตั้ง4แมปทีละ1 2ไอ้จะไปละ3 4ใช่เลยตั้ง4แมป เอ๊ะจบด้วยการมีคนโดนผีสแปมคิวอะ